จังหวัดสระแก้วฮือฮาพบตะพาบสีทองให้โชคสี่งวดติด ชาวบ้านแห่ขอดู ผู้สื่อข่าวรายงานว่าชาวบ้านได้ไปดักจับปลาแล้วได้ตะพาบตัวสีทองเหลืองอร่ามสวยงาม จึงนำมาใส่ตู้กระจกไว้ที่บ้านเลขที่ สี่สิบ เทศบาลสองตำบลสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว โดยมีชาวบ้านคลองพระสะทึงในละแวกที่ทราบข่าวต่างก็แห่มาดูความสวยงามและความแปลกเพราะไม่เคยพบเห็นมาก่อนในพื้นที่และไม่ลืมที่จะขอเลขเด็ดเพื่อนำไปเสี่ยงโชคในงวดนี้ โดยเฉพาะอายุและเลขที่บ้านของคนที่จับได้ นายคงเดชสุวิถีอายุ สี่สิบหก ปีเจ้าของบ้านเปิดเผยว่าตนเองได้ออกเรือไปหาปลาตามปกติในคลองพระสถิงขณะกำลังจะวางรอบแต่ได้เหลือบไปเห็นตะพาบตัวสีดำใหญ่กำลังว่ายน้ำเข้ามาหาเรือตนจึงจับขึ้นมาบนเรือและนำมาล้างน้ำที่บ้านปรากฏว่าตะพาบตัวดังกล่าวนั้นกลายเป็นสีทองเหลืองอารามสวยงามแปลกตาขนาดประมาณฝ่ามือผู้ใหญ่ ซึ่งไม่เคยพบเห็นมาก่อนจึงได้นำมาเลี้ยงไว้ในตู้กระจกบางครั้งก็เอาลงมาในกระบะทรายให้เขาคลานไปมาส่วนอาหารที่ให้นั้นก็เป็นเนื้อไก่สดชาวบ้านบางรายก็บอกว่าเป็นตะพาบมาให้โชคสำหรับตะพาบตัวดังกล่าวตนได้ไปดูใน YouTube ก็พบว่าตะพาบสีทองมีการซื้อขายกันในราคาค่อนข้างสูง แต่ตนก็ตั้งใจว่าจะไม่ขายและจะเลี้ยงไว้เอง นอกจากนี้ยังมีชาวบ้านอีกรายหนึ่งเดินทางมาหลังทราบข่าวถูกหวยหลายงวดซึ่งก็ได้นำตัวเลขมาเอง หวังว่าจะให้เจ้าตะพาบนำโชคจับให้แต่คงต้องเอาไว้งวดหน้าเพราะรอบนี้ใช้แป้งทาลงบนหลังกระดองเต่าเรียบร้อยแล้วซึ่งก็เห็นเป็นตัวเลขสามแปดห้าไปตรงกับธูปที่เสี่ยงทายก่อนหน้านี้และเลขทะเบียนรถจักรยานยนต์ของนายคงเดชโดยบังเอิญและยังได้กระซิบกับผู้สื่อข่าวอีกว่ามีคนมาให้ราคาแล้วแต่ก็ยังไม่ขายอยากเก็บไว้เลี้ยงเองเพื่อความเป็นสิริมงคลกับครอบครัวของตนเองนายคงเดชได้กล่าวในตอนท้าย
ติดกันมาสี่งวดอ่างวดที่จับมาได้ก็สองครั้งติด แล้วงวดที่แล้วก็ หนึ่งกันยา แล้วก็สิบหกกันยาถูกลอตเตอรี่ห้าใบครับ อ๋อพอดีผมถูกติดกันหลายงวดครับอ่าลอตเตอรี่ก็ ห้าใบนี่สามงวด
อืม
อ่าแล้วก็สองใบนี่งวดหนึ่ง
อืม
อ่าชาวบ้านก็เลยอยากรู้ก็เลยมาขอดูครับผมก็เลยเอามาเพิ่งเปิดเผยวันนี้วันแรกก็เลยมาดูกัน
อืม แล้วงวดนี้ได้เลขอะไรครับ
งวดนี้ เอ่อที่เห็นนะครับมีสามแปดห้าครับผมให้ราคาแล้วครับสองหมื่นแล้วยังไม่ยังไม่ยังไม่ขายครับผม เขายังให้โชคให้ลาภอยู่
News24 ยุทธนาพึ่งน้อยภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน